สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำนะ มะม่วงแก้วนะทำมาจากมะม่วงแก้วขมิ้นนะ มะม่วงนะเนื้อแข็งนะพันธุ์อะไรก็ได้เลือกมาได้เลยแต่มีมะม่วงแก้วขมิ้นนะก็ลองทำดูนะ ก็ผลลัพธ์ดีงามมากนะเหนียวหนึบนะเปรี้ยวนิดหวานหน่อยอร่อยดีนะก็ ทำเสร็จแล้วจังก็ไปตากหนึ่งแดดนะเพื่อให้เก็บไว้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะ อันดับแรกเราก็หามะม่วงเนื้อแข็งมาสุกแก่แต่ไม่นิ่มนะ ปอกล้างทำความสะอาดนะแล้วก็ หั่นฝอยนะแล้วก็ขูดฝอยแล้วแต่เราสะดวกแบบไหนชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะ แล้วก็นำไปแช่น้ำปูนนะแช่น้ำปูนไว้สักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง2ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแล้วแต่อันนี้ตามสะดวกของเราเลยนะสำหรับเชแตมก็ทำอย่างอื่นไปด้วยทำงานอื่นไปด้วยนะก็ ทำ ถนอมอาหารแบบนี้ควบคู่ไปด้วยนะก็เลยไม่ได้กะเวลานะ ก็ จังหวะได้ตอนไหนก็มาเลยนะก็เวลาเรามาเช็คอ่ะเนื้อ ชิ้นของมะม่วงเนี่ยมันจะเด้งๆมันจะเด้งๆแข็งๆยืดหยุ่นยืดหยุ่นนะแล้วก็ สามารถที่จะนำไปทำเป็นมะม่วงแก้วหรือว่าเอาไปลงเชื่อมน้ำตาลได้เลยนะ พอแช่น้ำปูนเรียบร้อยนะได้ เส้นของ มะม่วงที่โอเคแล้วเด้งดึงเด้งดึงแล้วเนี่ยนะ เราก็ต้องเอาไปล้างทำความสะอาดนะเมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยนะก็นำ เส้นของมะม่วงที่เราเตรียมแช่ น้ำปูนใส่แล้วเนี่ยนะเด้งเด้งดึงดึงแบบเนี้ยเราก็ต้องไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาใส่หม้อหรือใส่กระทะ ไม่ต้องใส่น้ำนะแล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเปิดไฟแรงได้ช่วงแรกนะเติมเกลือเข้าไปนะ มันนี้มันแล้วแต่อัตราส่วนนะก็คือถ้ามะม่วงสมมุติมะม่วง2กิโล ใช้น้ำตาล1กิโลแต่แต่จะใช้น้อยกว่าอยู่แล้วนะแล้วก็ อันนี้คือสไตล์ตัวเองไงก็คือจะไม่ได้ใช้แบบว่า2ต่อ1อะไรแบบนั้นถ้าเกิด2กิโลแต่มันก็ ลดลงมาประมาณ800-700กรัมอะไรประมาณนี้นะถ้า1กิโลก็ประมาณ300-400กรัมประมาณนี้นะแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเชื่อมไปเรื่อยๆนะแล้วก็ของไอ้แตมก็คือจะเน้นคนด้านข้างวนไปเรื่อยๆประมาณนี้ช่วงที่มีน้ำเยอะๆมันจะไม่ไหม้อยู่แล้วแล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยดันไปที่ก้นๆอย่างเงี้ยนะก็จะไม่ไหม้นะ แต่ถ้า น้ำเขาเหือดแห้งแล้วนะก็จะต้องใช้ช้อนหรือส้อมเนี่ยนะช่วยกับไม้พายนะ เขาเรียกว่ากลับด้านล่างขึ้นด้านบนเนี่ยประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ก็จะเริ่มอาจจะต้องไหม้เพราะงั้นต้องระวังแล้วอย่าลืมลดไฟนะ แรงกลางแล้วก็อ่อนนะแล้วก็อย่าลืมเติมมะนาวลงไปด้วยอันนี้แต่ไม่น่าจะลืมถ่ายตอนที่ใส่มะนาวนั่นแหละนะก็คือว่ามะนาวก็จะทำให้ เพิ่มรสชาติเข้าไปให้มัน กลมกล่อมแล้วก็ทำให้ น้ำตาลไม่เป็นเกล็ดให้มันใสมันวาวแบบนี้นะ บางคนอาจจะเติมสีสันอะไรลงไปก็ได้แล้วแต่นะหลายๆคนก็จะแต่งสีแต่งอะไรนี่ก็คือ ตามนี้เลยนะตามธรรมชาติแบบนี้เลยนะ โอเคก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งนะ เมนูในการถนอมอาหารนะมะม่วงแก้วขมิ้นเอามาทำเป็นมะม่วงแก้วนะก็อร่อยดีนะก็เดินทางขับรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะก็ติดรถนะไปทานได้เลยนะในยุคโควิดนี้ก็จำเป็นจะต้องอาจจะต้องมีอาหารที่เราต้องทำไว้ทานเองขนมอะไรต่างๆนี้เนาะโอเคฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะจ๊ะ